เคยสงสัยกันไหม ว่าเราสามารถลงทุนอะไรกันที่จังหวัดปัตตานีได้บ้าง อืม ไป เราไปถามผู้คนกันในพื้นที่ดีกว่า
อยากจะให้เพิ่มเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วก็ เอ่อตลาดตลาดคนเดินนะครับ ครับผม
ค่ะก็คือแถวย่านนี้นะคะก็คือหมอเหมือนเหมือนว่ามันมีพวกประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะอยากให้มันมีข้อมูลเยอะกว่านี้แล้วก็เสร็จทีนี้ก็คือแบบอนุรักษ์ความแบบ แบบเนี้ยอาคารแบบเนี้ยนะคะเพราะว่ามันเป็น จุดดึงดูดอะค่ะใช่แล้วก็หมอว่ามันเป็นเสน่ห์ของที่นี่ไปเลยนะคะแล้วก็จะได้แบบมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะคะใช่ค่ะ
ก็อยากให้มีขนส่ง แกร็บเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออยากมีแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆครับจากเช่นจาก หลังสวน เพิ่มเป็นสถานที่ใหม่ๆที่มีความแตกต่างและโดดเด่นมากกว่าครับ
เริ่มจากชอบกาแฟก่อนตั้งแต่มสองแหละ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือคือผมอ่ะจะไปฝั่งมาเลบ่อย ที่บ้านเนี่ยพาไปหาญาติอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเห็นพ่อกับญาติไปกินกาแฟแล้วก็เลยตามไปด้วย แล้วแล้วก็เราเลยลองกินอ่าลาเต้ร้อนตอนนั้นนะรู้สึกว่าเออเราเรารู้สึกว่าเออมันชอบว่ะ มันไม่เหมือนกาแฟบ้านเรา ตอนนั้นบ้านประเทศไทยยังไม่มีกาแฟที่เป็นร้าน specialty อย่างเงี้ยมากอ่าอาจจะมีน้อยน้อยมากๆ แล้วก็เสร็จทีนี้เราก็เลยว่าเออ เออรู้สึกว่ากาแฟมันอร่อย ตอนนั้นยังยังไม่ได้อยากจะคิดจะทำครับ แล้วก็เริ่มมาเห็นซีรีส์ไอ Coffee Prince อ่า เรารู้สึกว่า เอ้ย มันมันดูเท่จังวะ มันมีเสน่ห์อ่า อย่างนั้นก็เลยอยู่ แล้วก็พอพอจากมหาลัยก็ไปหาความรู้เกี่ยวกับกาแฟเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ทำงานด้านกาแฟก็ปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้ว ผมอยากให้มันมีมากๆ ก็คือ festival อย่างพวก Coffee Fest อย่างเงี้ยอ่าตอนนี้คือ Coffee Fest ในในจังหวัดมันยังไม่มีเลย ในสามจังหวัดเนี่ยมีแบบปีละครั้ง แค่รวมรวมทั้งสามจังหวัดนะ ใช่ ยังปีละครั้งเลย แล้วรู้สึกว่าคนทำกาแฟมันเพิ่มขึ้น ตอนนี้คนทำกาแฟเพิ่มขึ้น คนกินก็ยังยังไม่ได้ตามตามไม่ไม่ยังไม่ balance กันกับคนที่ที่เปิดร้านร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟอย่างเงี้ย ถ้ามี festival อย่างแข่งอ่าเหมือนแค่ latte art ก็ได้ง่ายๆ ให้ลองให้ลองแข่งให้เขาเห็นอ่ะให้รู้สึกว่าเอ้ยกาแฟมันไม่ได้มีแค่ชงแล้วก็ดื่ม มันมีศิลปะมันมีศาสตร์ที่มันเพิ่มเข้ามา มันมีความสนุกมีเสน่ห์มากกว่าแค่ ชงดื่มอ่ามันมีทั้งการ present การพูดคุยหรือว่าการให้คะแนนให้อยากให้อยากให้ที่เนี่ยมันรู้เขารู้จักกาแฟมากกว่าเดิม เพราะว่าถ้าถ้าพูดตามความตามความเป็นจริงแล้วอะ ที่นี่เพิ่งจะเริ่มทานกาแฟครับ แต่กาแฟไปไกลมากๆแล้ว อืมเช่นราคาก็โดดไปไกลแล้วครับตอนนี้ จริงแล้วการเปิดร้านกาแฟอะเปิดแล้วรวยเป็นไปได้ยากส่วนมากจะรวยมาก่อนแล้วค่อยเปิดเหมือนถ้าเปิดแล้วต้องการคืนทุนเลยอ่ะภายในปีเดียวเป็นไปไม่ได้ ยิ่งสามจังหวัดไม่สามารถขายราคาที่มันสมเหตุสมผลได้ต้องต้องยอมรับว่าสามจังหวัดตอนนี้ยังขายกาแฟในราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่าตลาด หรือว่าอย่างหาดใหญ่เนี่ยแปดสิบที่นี่ยังหกสิบอยู่เลย เพราะงั้นจะให้คืนทุนค่อนข้างยากครับถ้ายกเว้นว่าถ้าคุณขายเพราะว่าคุณมีความสุขในการทำอะระยะยาวยังไงก็ได้